ยิ้มหวานหน่อยสายตาอ่านกินเหรอ มานี่มา
แค่มองตาก็รู้ว่าเธอคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิดจ้องมองมา สายตาคอยสะกิดรู้นะว่าคุณคิดอะไรกับฉันเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชาย มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่นติดนิดติดหน่อยจ้องตาเป็นมัน มองมองกันตั้งแต่บันไดสวนคุณ
ไปกัน นักร้องมีคนมาเข้าแล้วอวดมองเลยเอาใจเย็น มีปลาหมึก
แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในใน หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงงานกินจนต้องไม่ตรง อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองความจริงกันผู้หญิงเขาต้องเอียงอายเหมือนน้ำลายไหลแล้วพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มเหงกันด้วยสายตา รู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกิน
หาทำ นักร้องมีแล้วเพลงเกือบใกล้หมดใกล้แล้วไม่ได้ ดูนะข้างหลังจะร้องไปไหม
แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในใน หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงหากินมันต้องไม่ตรง อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงกันผู้หญิงก็ต้องเอียงอายอืดน้ำลายเลยแล้วพี่ชายมามองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกิน
พี่ร้องหนูนะข้าวขาไป
ไม่เป็น
ไปลง อยู่ข้างแหวนวันนอกชื่อใจอุบละไว้
สีดำเลยตกประจำลักษณะใช่นั้น ไม่ใช่มาไม่เห็นหน้าบอกว่าเขาฝัน
จะมองมุมไหน ก็ไม่เห็นหนุ่มคนนั้น
มีหนุ่ม
เข้ามาติดฟันแต่ตัวฉันนั้นสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงแล้วไม่ใช่แล้วนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำและคำมั่นสัญญาปากที่ว่านี้ยังจดจำ มองเป็นโบผู้พร้อมนางองโบชมพูแต่โบภูมิใจรู้ทำไมเราเป็นโบสีดำ
ทำเย รักแท้เขาไม่จำเพียงครึ่ง
โอ๊ยไม่เอาไม่เป็นไม่เอา
ศูนย์ศูนย์ขึ้นมา เตะขาดเทิง บังแม่พวงไผ่ของผู้ใดใครก็ห่วงตัว
เอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ เอาแค่นี้เอาแค่นี้
ถ้ามียกมือหน่อย โชว์นิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจเดียว
กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะคะ
เจอแต่คนใจดำมาชอบเขาไม่ต้องตัวเจอแต่คนลวงมาหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออ ถ้ามียกมือขึ้น
เกี่ยวให้ได้
ฮะคนไม่ลงเลย
เลือถึงหนูจะร้องก็ไม่ร้องเพลงอะไรดี
หัวพี่ได้น้องหัวพี่ได้น้องหัวพี่ได้
โอ้โห อยู่กันยาวนานมากนะคะ
เราจะอยู่กันถึงตี 4เพราะว่าเคอร์ฟิวห้ามออกนะ เดือนลำปาผู้บ่าวให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็นลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นจะน่าสักแสงตะเวนไว้น้ำเด่นใจน้องร้องสู้ นกเมืองน้ำดำคงนำใจคำดวงแกงไอ้นั้นไปแค่สมัยที่มาเดินวนอกหักแล้วหัวใจ ดวงน้ำตาสาวนาลิลวงไอ้ไม่ห่วงและสาวเกินลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเกินลำเปล่า ไอ้ แม่พี่จ๋าเบาแล้วเบาพิมพ์ลองละไห้
มีใครเอาแป้งไหม สมมติว่าเป็นห้องน้ำ
ตะวันละเบาบ้านสาดอก
หาเล่น
ติดใจสตอน้องผู้นี้ ติดใจแล้วติดนั่นติดนี่ติดน้องสนอยไม่แม่นางผู้เดียวโยก หาน้องผู้เดียวได้เด้อ
ทำไมมันเหม็นจัง
โอ๊ยหาทำตรงนี้เอ้ามาวนไง เดี๋ยวเมื่อกี้หนูสาไปหยอดแป้งมาแล้วเต็มทาง ไปไปไปค่ะ
ไป
ไปค่ะเพลงอะไรเนี่ย
บอกมา
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
เป็นสัญญาณว่า
เราต้องจบ เมื่อตัวน้องมาพบความตัวที่เราได้ทำที่ก็จะลุกกันไป ขอน้องกับไอ้
ต้องไง
เคยกำ รักทุกการกระทำ เพราะจำนนต่อราคา ให้ย้อนความมีเหตุบ่แบ่งและปานีภัย มีผัวยังตัวใด จังใด ก็หนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงา ก็ทั่วเขา
มีใจตรงกันจึงเกิดความสัมพันธ์
หลักลาเกิดมาเกิด สิริเว้นทางใดน้อแม่โอ้ยสิริเว้นทางใดน้อแม่ผัวโตเป็นเต้นแท้ๆ อุกเอาเอาเสียวเสียจังได้บ่าวคุณอยู่ออนไลน์สั่งไว้แต่นอนนี่
ต้นกินเหล้ากลับหมดแล้วเหรอ
ไป พา เขาสิพาเฮาเป็นหนังทั้งสองเหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกรับรองจังใดน้องจะยอมทุกประการ ทันใดผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับน่าสงสารถามว่าสู้เอากันเดินใจความสัมพันธ์น้องและกันหายใจบอกไปว่า ถ้าไอ้นี่เป็นสามีที่ดีน้องโอ้ย ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซิกกระซิกว่าน่ารักน่าดี เพียงกอดออดซอ คำสนอมากมี ฉันน่าคิดอยู่ว่า ถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันที ความคิดพอหยุดลงปั๊บอ้งุ่มแบบงุ่มแบบเขาจับเขาจี อัตใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง กำลังมา
อีห่า ให้จำใจสมองไว้ว่าหมามันเปลี่ยนแนวกินบ่ได้เข้าใจบ่
มันกินขี้มันเลย
เมาคักๆโลดเสียวซดเหล้าเพียวเพียวบ่ต้องโซดา ส่วนมิกเซอร์กูสิเอาเป็นน้ำตาใช่ไหมวะที่ไหลมาย้อนคนมันเบิดใจ ยกเข้าไปหมู่มึงกินกับกูให้ลืมคนที่ใจลาย เมาคักๆ
อะไรเหรอ
เนี่ยหนักกว่าคนเมาอีกตอนเนี้ย
มาโออิชิแล้วหนึ่ง
เฮ้ยกินโออิชิพี่อ่ะ
พี่เขากินทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
เออแล้วเออ
โดนลุมนะโดนลุมนะใช่ไหม
ไม่พี่บอกกินได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อหมดซื้อ
เออทำไมอ่ะ
เออ
ใหม่ก็ได้ หนูทำอะไรก็ได้ พี่ไม่ได้ว่าอะไร
เดี๋ยวเปิดคาราโอเกะร้องในห้องเลยเนี่ย
เฮ้ย
ในบ้าน
พี่ไปลองด้วยได้ปะ
อืม
อืม <laughs> กินไหมปาก
มันกินแล้วหอยอ่ะ
ห้าปาก
บำรุงไปเยอะแล้ว
ห้าปาก
ทำไม่ออกนอกกล้องบอกให้พี่แคบหรอก
ก็เก็บไปหมดแล้ว
คุณจาขอน้ำหน่อย
<laughs> เอาน้ำอะไรอ่ะน้ำโค้กไหม
โค้กก็ได้ค่ะ
น้ำใจมีไหม
เอาใส่แก้วนี้นะ
ครับ รอมา
เอ้ย ดีว่าไม่ดีปัก
เออได้ ได้เพื่อนได้เพื่อน
เพื่อนพ่อง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะกำนันโอเค เลิศ
เอ้ยอันนี้ของพี่ของพี่อะไรนะ
กาละเมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ของพี่ดา
ขออัน
พี่ดาอะไรนะอยู่ที่ใต้สุดๆเลยอะเขาเรียกจังหวัดอะไรอะ
สามชายแดนใต้เหรอคะ
ไม่ใช่ปัตตานีเหรอคะพี่ดาของอะไรนะ
นราธิวาสยะลาสงขลาปัตตานี
ไม่รู้นี่ ยะลาเหรอที่มาไปหาเราอยู่ตรง ลืมอ่ะ
อ๋อยะลาวันนั้นไงเขามาจากยะลามาหาเราที่ท่าเรือใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ของพี่ดานะคะ
ที่ยะลาครับ แล้วก็พี่บอยเลือกกินแต่สีน้ำตาลเข้มไปหมดแล้วรส original
ยังมาระยะยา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 
เห็นไหมพูดไม่ชัดอีกแล้ว ยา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 
ยายา เฮ้ย
ไปกินอะไรมา
วัน
ยายา นี่เหมือนเมื่อวานที่นิวพูด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เสียงเงี้ย
หาทำ
ค่ะพี่สวัสดีสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับกาลาเมเหรอใช่ค่ะ หนึบหนักมาก อยู่แบบ
อันนี้กลิ่นอะไรไม่ใช่ทุเรียน
กาลาเมแต่ว่ามันเป็นรส
ไม่ใช่ทุเรียน
มันไม่ใช่ทุเรียน
มันไม่ใช่ทุเรียนกูว่า
มันไม่มีรสทุเรียนอยู่แล้ว
เนาะแต่กลิ่นมันเหมือนเลยนะ
มันใส่ทุเรียนไปนิดนึงใช่มันเป็นรส เด็ก
ทำไม
ไม่กินทุเรียนไม่ใช่
แก่ทุเรียนขายแล้วไม่กินทุเรียนบ้าเปล่า
สีม่วงมันคือสีอะไรคะพี่จอยของอะไร
สีนั้นอร่อยสุดสีน้ำตาลเข้ม
มันคืออะไร
ไม่ใช่สีเหลืองมันคือรส original
Original
รสดั้งเดิม บ้านเราเรียกขนมตังเม
ตอนนี้มีทุกขนมค่ะขนมเปี๊ยะขนมอันเผ็ดๆของมาเลมาม่ามาเล ขนมคอนเฟกขนมเม็ดทานตะวันของน้องซ่ากับแก้มอย่างดีแล้วก็บักต้องนะคะ
อันนี้อร่อยไหม
ปักต้องคืออย่าง
บักต้องไงภาษาใต้เขาเรียกอะไร
อะไรล่ะ
กระท้อน
อ๋อ
อืม
อันนี้อะไรล่ะ อร่อยไหมเป็นยัง
อะไรหอมหอม หอม
มาหอม
ใจเย็น
หอมไหม
หอมเลยหอมเลย กำนันสุ่มหน่อย ไม่เอาแล้วสุ่มไปออกแต่ฝรั่งอ่ะ นี่อันนี้ขนมพี่ชม อันนี้พี่ชมส่งมาให้จากที่ไหนนะคะ
แกล้งได้แค่นี้เลย แกล้งได้แค่นี้เลยเอาไว้ข้างใน
นี่เลยในกระเป๋าไม่เห็นแล้วไว้ฝั่งนี้ดีกว่า
เร็วๆ
เดี๋ยวพอเราพักเขาเดินมา
เนี่ยแกล้งได้สุดก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวเขาหาโทรศัพท์เขานะ
โอเค เล็ด
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะ
ปากแล้วมาแล้ว โอเค อร่อยใช่ไหมใช่หอมพี่ชิม พี่เกียร์มาว่าดี
ฮักอายก็ฮักหมดใจ แล้วทำไมบ่เคยได้ฮักกลับคืนมา
เออแบบ
เห็นน้องเป็นตอกมัดก้าดำหน้าแล้วเหยียบใส่โต
เมย์เขาจะเป็นคนที่ว่าถ้าหยิบอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะลืมอย่างหนึ่งเหมือนตะกี้อะ
ก็ทิ้งอย่างหนึ่ง เขาหยิบขนม
หยิบขนมไม่ใช่หยิบถุงแกงไปแล้วก็ลืมไวน์
แล้วก็
แล้ว แล้วตะกี้หยิบขนมไปแล้วลืมโทรศัพท์
รหัสพี่เนอะไรพี่จอย
พี่เคยใส่รหัสเขาผิดเราลบไป5 นาทีกันก่อนทำ
2255500ไหม
ดูรอบเราดู เดี๋ยวเราจะลองใส่รหัสกันนะคะทุกคน
ใส่ครั้งเดียวก็พอนะ
ให้ล็อกไปเลย3 นาทีเฮ้ยเดี๋ยวมันดับ
เฮ้ยมันหน้าตรงนี้มันรับได้ไหมแบบสแกนเอาหน้าพี่เนมาเผื่อมันสแกนหน้า
เออลองดิ เอารูปที่เห็นหน้าเขาชัดๆอะ
เอารูปที่เห็นหน้าชัดเอารูปล่าสุดเลยนะ
ดูด้วยว่าหน้าบ้านมันมืด
เอาแบบนี้ได้ไหมหน้าหมา เดี๋ยวนึงที่เขาลงรูปล่าสุดนะ
อ่ะเอารูปที่ว่าเห็นหน้าชัดๆหน้าแบบธรรมชาติธรรมชาติอะเดี๋ยวก็เดินมา ห่างโทรศัพท์ไม่ได้ละ
มันสแกนติดไหมอ่ะ นี่เอาหน้าที่แบบ
เอาหน้าชัดๆอ่ะมาไม่รู้ตาอ่ะลองอันนี้ก่อนนะ
ลองอันนี้ก่อนนะ
ลองเร็ว เดี๋ยวนะ
เอาซูมหน้าอีกดีกว่า พี่เจมส์หลอนพี่เจมส์หาทำหาเปิดเบาๆ
ฮะ
พี่เจมส์เปิดเบา
เอ้า มันสแกนไม่ได้แล้วมันได้แต่รหัส เพราะถ้าเฟกหน้าหลายครั้งแรก
ยอมรับกรรมของเธอไป
มาทีนี้ใส่รหัสนะจ๊ะ
ไม่หนูเห็น
252525อะไร
ไม่อะไรมี00ด้วยเอ้ยมัน
ยอมรับกรรมของเธอไป
เฮ้ย
ไม่มา อะไรนี่แหละ25550อ่ะประมาณเนี้ยไม่แน่ใจเห็นดูก่อน
05ที่นี่เกิด05 05000 วะ05 0 0 0
ไม่ใช่55 เรายะ
0
ไม่ใช่
อะไร อะไร
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่พี่แชมป์
ปิดไปไม่รู้
พี่แชมป์ไอ้แชมป์